สวัสดีครับ เพื่อนๆกัลยาณมิตรและผู้ใฝ่ธรรม วันนี้ตื่น เช้า ก็ไม่เช้าหรอกกี่โมงแล้วเธอ ก็เลยจะทำคลิปเช้าๆนะฮะ อากาศสดชื่นฮะ ก็ผมน่ะบุกเบิกทำ เรื่อง หลงความในความรู้สึกนึกคิดอารมณ์เนี่ย มานานแล้วนะฮะหลายปีแล้ว ก็อย่างที่ลูกศิษย์ที่เข้ามาติดตามบอกฮะ ส่วนน้อยคนที่จะติดตามผม คนที่จะนั่นจริงๆเป็นส่วนน้อย คนไม่ค่อยสนใจเรื่องแบบนี้ คนไปสนใจไอ้พวกที่ก๊อปปี้ผมอะ เพราะอะไรผมกระแทกจิตใจเขา เพื่อให้เขาเห็นอารมณ์นะฮะ ด่านแรก แต่ก่อนผมก็พูดจาดีๆนี่แหละฮะ พูดเล่าเรื่องความคิดที่เป็นชั่วโมงเมื่อก่อน ส่วนนั้นนะที่ผมทำไว้ประมาณสัก 3-4 ปีที่แล้ว นะฮะ ตอนนี้รุ่นใหม่ๆเกิดขึ้นทีหลังแล้วก็คนพวกนี้ก็ผมบอกเลยว่าเขายังไม่เห็นธรรมที่ผม พูดหรอก มันเป็นแค่สัญญาเป็นเพียงไวรัสนะฮะ ที่สุดแห่งธรรมเนี่ย เขายังไม่เห็นเขาเพียงเข้าใจในระดับหนึ่ง นะฮะ มโนมันเข้าใจแต่มันยังไม่เห็นมโน ความสื่อต่อ นะฮะ คือแค่รู้แค่เข้าใจอ่ะ มันยังไม่เห็นแจ้งนะฮะ ยังไม่ถึงที่สุดแห่งธรรม ทำไมผมถึงสวนเขาทั้งหมด ก็เพราะผมฟังมาหมดแล้ว นะฮะมันมีความขัดแย้งในตัวมันเองขัดแย้ง ทางปัญญาน่ะ มันไม่ลงล็อก มันขัดแย้งในตัวมันเองธรรมะที่แท้จริงของพุทธเจ้าธรรมะที่ท่านเผยแพร่ไปเมื่อ 2,000 กว่าปี มันจะไม่มีการขัดแย้งกันเลยฮะ จะไหลลื่น ฮะ ตราบใดที่ขัดแย้งกันมันเป็นความจำหมดเลย นะฮะ นั่งนึกนั่งคิดเอา พูดไปจนไม่รู้ว่าตัวเองพูดอะไรไปบ้าง เลยตีกันเอง ธรรมะมันจบทุกขณะ นะฮะ ก็คือธรรมชาติไง ทุกอย่างมันไม่เที่ยงในร่างกายเรา ทุกคนก็เข้าใจหมดใช่ไหมฮะ นักธรรมทั้งหลาย ตาหูจมูกลิ้นกายใจไม่เที่ยงเอาแค่นี้ก่อนนะขันธ์ห้าอย่างนั้นแค่นี้แหละพุทธเจ้าสอนเรื่องแค่นี้ ก็ไม่ใช่ตัวใช่ตนพวกคุณก็รู้ใช่ไหม ไม่มีอะไรให้ยึดมั่นถือมั่นไม่มีอะไรเลย ใช่ไหมก็คุณก็รู้ แต่ไอ้สิ่งที่มันมีอยู่ ใช่ไหมมันมีสิ่งหนึ่งอยู่ใช่ไหม ที่พวกคุณก็รู้อยู่แก่ใจอยู่ว่า ทั้งที่ พออาจารย์อธิบายเราศึกษาพุทธวจนะจริงๆมันก็ไม่มีอะไร ให้ยึดมั่นถือมั่น ไม่เที่ยง ใช่ไหมฮะ แต่มันมีสิ่งหนึ่งที่มันอยากปฏิบัติอยากหลุดพ้นใช่ไหมนี่แหละ ที่ผมกำลังพูดถึงที่พระเจ้าตรัสรู้เรื่องตัวเนี้ย เมื่อ 2,000 กว่าปีนะ เขาเรียกว่าการสืบต่อของจิตมโนวิญญาณ นะ ผู้หลงเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในวัฏฏะสงสาร ผมใช้คำศัพท์กับไอ้ตัวเนี้ยภาษากับมันหลายผมเรียกมันว่า AI บ้าง เชื้อโรคบ้าง เอเลี่ยนบ้าง นะฮะ จุ๋งจิงจังบ้าง นะ หรือ ไวรัส ผมเรียกถ้าใช้คำว่าไวรัสนี่จะเหมาะกับมันนะ มันอยู่ลึกๆในส่วนลึกของเรา เพราะไอ้ที่เรารู้ว่าเที่ยงหรือไม่เที่ยงเนี่ยการศึกษาเนี่ย ไม่ใช่ตัวใช่ตนการ เดินตามมรรคการ เห็นถูก ที่ได้ฟังคำสอน ของอาจารย์วิทย์หรือศึกษาพุทธวจนะในมรรคมีองค์แปดนะฮะในมรรคมีองค์แปดเฉพาะมรรคมีองค์แปดเท่านั้นนะ ในขณะในมรรคมีองค์แปดยังมีซ่อนเร้นโภคียธรรมไว้อีกนะฮะ37ประการอยู่ในนั้นหมดเลย <coughs> นะฮะคือการเห็นถูกชนิดเนี้ย จะต้องเห็นถูกมันจะต้องมีตัวเห็นนำเห็นถูกนำไม่งั้นมันทำลายตัวรู้ตัวนี้ไม่ได้ เพราะพอเห็นถูกปั๊บมันจะเข้าสู่การเรียนรู้ นะฮะไอ้ตัวรู้นี่แหละ ที่เรารู้ว่าไม่เที่ยงไม่ใช่ตัวก็คือมโนวิญญาณ รู้ทางโลกก็มันรู้ทางธรรมก็มัน นี่แหละฮะ ตัวกิเลสเลย ผมพยายามอธิบายเรื่องแบบนี้มาหลายปีแล้ว นะ คนก็คิดว่าการฟังธรรมะ การปฏิบัติการรู้การละปล่อยวางความคิดโทษความคิด ความจำความรู้สึกนึกคิดส่วนใหม่มาตันอยู่ตรงนี้คามีกันอยู่ตรงนี้ แล้วก็คิดว่าตัวเองพ้นทุกข์หลุดพ้นเข้าใจแล้ว เดี๋ยวเมื่อเธอใช้ชีวิตไปเรื่อยๆ เดี๋ยวไอ้ตัวกิเลส ผมเรียกมันว่า ตัวไวรัสแล้วกันอ่ะ กิเลสมันก็เป็นภาษาสมมุติไวรัสก็เป็นภาษาสมมุติอ่ะเอาแบบชื่อแบบไฮเทคหน่อย แบบ วิทยาศาสตร์ปน พุทธศาสตร์ นะฮะ ก็คือไอ้ไวรัสตัวนี้นะมันกำลังแพร่กระจาย นะฮะในเรื่องของธรรมะตอนนี้ระบาดหนัก นะ การจะเห็นแจ้งและทำลายความมืดบอดความหลงตรงนี้ได้เนี่ย มีผมเท่านั้นชี้เป็นชี้ตายนะ ให้หลุดออกจากอาสวะตัวนี้ <coughs> แต่มันไม่ใช่ว่าเราจะ สำเร็จ ตั้งเป้าว่าโอ๊ยฉันต้องสำเร็จ บางคนมาหาอาจารย์วิทย์ ตั้งเป้ามาซะแล้วไอ้มโนมันตั้งเป้ามันก็แข็งโป๊กเลย เพราะมันเป็นตัวกิเลสตัณหาเลยไอ้มโนเนี่ย หรือ ไวรัส หรือเจ้า AI หรือเจ้ามัน เพราะไอ้ตัวเนี้ยมัน เหมือนคอมพิวเตอร์นะ AI เนี่ย มันจะ เก็บความรู้ได้เร็วมาก นะฮะ ที่ระบาดอยู่ตอนเนี้ยมันก็พวก AI อ่ะมันเก็บความรู้ในสิ่งที่อาจารย์พูดไว้แล้วมีคนนำไปพูดต่อเยอะแยะ นะฮะแต่มันทำลายตัวมันเองไม่ได้ แล้วถ้าเราเคยดูหนังฝรั่ง โรบอท มนุษย์เป็นคนสร้าง AI แต่สุดท้าย AI มันฉลาด มันวิวัฒนาการ นะครับ นี่แหละฮะ AI มันควบคุมสมองควบคุม ใจเรา นะฮะ พุทธเจ้าเลือกมันเมื่อ 2,000 ปีก็คือสัตตนังนั่นแหละ ผู้สืบต่อ สืบต่อสันดานสืบต่อความเลวสืบต่อการเวียนว่ายตายเกิด มันเป็นผู้สร้างวัฏสงสาร อาจารย์ไม่ได้สอนอะไรแต่เวลาคนมาหาอาจารย์อาจารย์จะชี้ให้เห็นแต่ละขณะ ไม่ได้ให้รู้นะ ถ้ารู้มันก็จะเข้าสู่ระบบ AI ระบบ เอเลี่ยนตัวเนี้ย นะฮะ มันก็จะ พอมันรู้แล้วเนี่ยมันจะแข็ง มันจะมีเกราะคุ้มกันมัน นะฮะ เพราะสิ่งที่อาจารย์พูดมาทั้งหมดเนี่ยอย่าจำไปปรุงแต่งต่ออย่าเอาไปเป็นความรู้ นะเพราะอะไร เพราะไอ้ตัวมันจะรันของมันนะไอ้ตัวเอเลี่ยนหรือ AI ตัวนี้มันจะรันเลย รันเพื่อสร้างความรู้ไปเรื่อยๆ นะฮะ แทนที่มันจะทำลายมันจะออกจากความรู้ทั้งหมดออกจากมานะ ทิฏฐิเพื่อจะเข้าสู่ ความเป็นตัวตนของมันก็คือตัว อัตตาน่ะเพื่อจะทำลายตัวมันเองทำลายตัว memory นะฮะ ยิ่งไปรู้เท่าไหร่อ่ะ นะฮะ มันยิ่งเก็บความรู้มันยิ่ง นั่นแหละมันยิ่ง สะสมอาสวะนะฮะ โอเค คลิปนี้ก็มาเตือน ทุกคนแค่นั้นเองเพราะตอนนี้ <laughs> ไอ้ไวรัสตัวนี้มันระบาด นะมันเชื้อไวรัสมันก็พัฒนาไปเหมือนกันนะ เจ้าเอเลี่ยนตัวเนี้ย ผมนึกบอกว่าเนี่ยเต็มอยู่ คนก็ได้แค่ความดี เดี๋ยวออกไปใช้ชีวิต พวกเธอก็จะรู้เองแหละนะฮะ ว่ามันยังไม่จบจริงหรอก พวกเธอคอยกดข่มอารมณ์อยู่ เพราะยังมีตัวมีตน แทนที่จะทำให้ตัวตนเองสำเร็จในชาตินี้ เพราะตัณหาตัวเองไง หลายๆคนแค่รู้ก็อยากสอนธรรมะ คิดว่าตัวเองบรรลุนะฮะ บรรลุอยู่ บรรลุทางความคิดความจำ แต่ไม่ใช่ความจริงนะฮะ ยังไม่เห็นความจริงว่าตัวเองหลงทั้งหมด แล้วก็ไถ่ถอนยากด้วย คนที่จะศึกษาธรรมกับอาจารย์วิทย์เท่านั้น คือคนอาจารย์เรียกว่าเขาโค มีนักพูดเรื่องธรรมะเต็มไปหมดเลย แต่ไม่มีสาสุนีปาฏิหาริย์ ไม่มีพลังที่จะทำให้มโนเนี่ยมันชะงัก มีแต่ทำให้มโนมันฟูมันอยากรู้นะฮะ โอเค คลิปนี้เอาแค่นี้ 10 นาที สาธุครับ สวัสดีครับ